เอาละครับผม หลังจากออกมาจากเวทีครับพี่ โอ้คนเยอะมาก ถือกล้องกันปวดไหล่อ่ะเพื่อน มาดูบรรยากาศร้านรวงกันบ้างจ้า ยิ่งใหญ่มากครับวันนี้คนมากันทั้งจังหวัดสารคามจริงๆครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ Playvestor ไม่ได้มาเล่นเกมเองนะครับ แต่วันนี้ที่มหาลัยมหาสารคามมีบัวขาวมาต่อยโชว์กันครับเพื่อน เอาละฮะไปดูกันดีกว่าครับว่าพี่บัวขาวตัวจริงเป็นยังไงหล่อเข้มเหมือนในทีวีหรือเปล่าตามไปชมกันจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละฮะวันนี้ครับที่มมสมีงานเวทีมวยครับผม วันนี้มีพี่บัวขาวมาที่มหาลัยเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอพี่บัวขาวตัวเป็นๆครับเพื่อน เอาละครับบรรยากาศหน้างานเรานะฮะ คนเยอะมากผมบอกเลย อ่าพี่คนนั้นแหละครับพี่คนนั้นแหละครับโอ้ใช้นิ้วชี้ไม่เหมาะเลยครับพี่พี่คนนั้นแหละครับ ที่คาดเชือกสีเหลืองนะครับพี่บัวขาวเราเองครับเพื่อน
ไปเดินดูของก่อนนะแล้วเจมอยู่นี่แล้วขากลับเดี๋ยวโทรหากัน
เออได้ได้ โอ้โหเพื่อนเพื่อนดูดิครับคนเต็มหอไปหมดเลยเพื่อน ข้างบนนั้นคนนะครับเพื่อนข้างบนนั้นคนเพียบเลย
งั้นไปเดินก่อนนะ